ดีนะคะ ทุกท่านเลย ที่อยู่ภายในงาน Fin Family by วัฒนาวุฒิยามาฮ่าสแควร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะทักทายนะคะทุกท่านแล้วก็พูดถึงกิจกรรมภายในงานกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการเปิดงานด้านบนเวทีนะคะ โอ้โห นั่งกันให้เพียบพร้อมเลย สวัสดีค่ะ หนูมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ อะไรนะคะ
โรงเรียนค่ายสุรสีห์
โรงเรียนค่ายสุรศรีแน่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีนะคะท่านผู้ใหญ่เนี่ยมาแจกทุนการศึกษาให้สำหรับน้องๆ
มารับทุนการศึกษาค่ะ
20 ทุนนั่นเองค่ะนะคะในช่วงนี้นะคะแนะนำกิจกรรมภายในงานก่อนกับงาน Fin Family ของเรานั่นเองค่ะนะคะงานครั้งนี้ที่ต้องบอกว่าเหมือนเราจัดคืนกำไรให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ที่มาอุดหนุนในการซื้อรถจักรยานยนต์จากทาง Yamaha Square ของเรานั่นเองค่ะนะคะการออกบูธของเราเนี่ยนะบริเวณตลาดหน้าค่ายเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 23 พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะมาจนถึงวันนี้เลยค่ะ ทุกท่านที่มาออกรถกับเราตรงบูธที่เราจัดเนี่ยก็จะมีรายชื่ออยู่ในกล่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ซื้อรถกับเราค่ะนะคะระหว่างการจัดงานตลอดการจัดงานตั้งแต่วันที่ 23 เลยค่ะ ซึ่งรางวัลใหญ่ก็คอยเตรียมอยู่นะบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วค่ะนะคะมีทั้งตู้เย็นทีวีพัดลมหม้อสุกี้โอ้โหเพียบ รอได้เลยค่ะในช่วงท้ายของงานนั่นเองค่ะแต่ จะขออนุญาตถ่ายรูปค่ะนะคะสำหรับในช่วงของการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลค่ายสุรศรีนะคะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันต้องถือลูก
โชว์ซองได้เลยนะลูก หันที่ตัวหนังสือออก นั่งเหรอคะอ่ะแถวหน้านั่งได้ไหมคะ โอเค เห็นไหมเอ่ยแถวหน้านั่งลูก แถวหน้าเนาะ สุดหล่อสุดหล่อนั่งหน่อยลูก
หัวเด็กไม่เห็นเลย
อ่ะยิ้มค่ะ1 2 3 14เอาพูดพร้อมกันนะ14น้องอ้าปากหวอเลย โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งช็อตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ คุณอิทธิพลตั้งใจ พิทักษ์นะคะ และคุณธนวัฒน์จงอดิเรกราบค่ะนะคะ ตัวแทนจากบริษัท